หลายคนคงสงสัยและยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับอีโบลา อีโบลาเป็นโรคของมนุษย์ที่เกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสอีโบลา เชื้อไวรัสอีโบลาถูกตรวจพบครั้งแรกในปี 2519 เมื่อมีการระบาดของโรคในประเทศซูดานและประเทศซาอี โดยได้ชื่อมาจากแถบลุ่มแม่น้ำอีโบลาในประเทศซาอี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดในปีนั้นนั่นเอง เชื่อว่าสัตว์ป่าที่เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น ลิง จะเป็นสัตว์ที่นำโรคมาสู่คนของการติดเชื้อในมนุษย์ และเชื่อว่าค้างคาวกินผลไม้เป็นแหล่งรังโรค โดยค้างคาวกินผลไม้ไม่ได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อไวรัสอีโบลา ในปัจจุบันตรวจพบเชื้อในลิงกอริลลา ชิมแปนซี และสัตว์จำพวกกวางที่มีเขาเป็นเกลียว 25 มีนาคม องค์การอนามัยโลกได้รับแจ้งจากกระทรวงสาธารณสุขประเทศกีนีว่ามีการระบาดของโรคอีโบลาในเขตป่าทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ซึ่งต่อมาได้พบรายงานผู้ป่วยที่เข้าข่ายสงสัยในประเทศที่มีเขตติดต่อกัน คือประเทศไลบีเรียและเซียร่าเลโอน ณ วันที่ 28 สิงหาคม 2557 องค์การอนามัยโลกได้รับรายงานผู้ป่วย 3,069 รายจาก 4 ประเทศ กินี ไลบีเรีย เซียร่าเลโอน และไนจีเรีย และได้รับรายงานผู้เสียชีวิตจำนวน 1,552 ราย การระบาดครั้งนี้เป็นการระบาดครั้งใหญ่ที่สุดของโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลา และคาดว่าการระบาดครั้งนี้คงจะดำเนินต่อไปอีกไม่น้อยกว่า 3-6 เดือน อาการของโรค โดยปกติผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลา มักมีอาการไข้เฉียบพลัน ร่วมกับอาการปวดศีรษะ ปวดข้อ กล้ามเนื้อ และปวดท้อง อาเจียนและถ่ายเหลว บางครั้งอาจมีอาการเจ็บคอ เจ็บหน้าอก สะอึก หายใจและกลืนลำบาก และมีผื่นขึ้น ในระยะต่อมาคืออาการเลือดออก ซึ่งผู้ป่วยอาจมีเลือดออกภายในอวัยวะ เลือดออกใต้ผิวหนัง อาเจียนเป็นเลือด รวมทั้งไอและอุจจาระเป็นเลือดได้ ผู้ป่วยมักเสียชีวิตจากการทำหน้าที่ผิดปกติของอวัยวะหลายอย่าง ภาวะความดันโลหิตต่ำ และเลือดจับตัวกันเป็นลิ่มในหลอดเลือด ผู้ป่วยไม่ได้เสียชีวิตจากการเสียเลือดจนหมดร่างกาย อย่างที่บางคนเข้าใจกัน การติดเชื้อ การระบาดในคนส่วนใหญ่ มักเริ่มจากการที่คนสัมผัสโรคจากสัตว์ การติดเชื้อจากสัตว์สู่คน มักเกิดขึ้นจากการสัมผัสเลือด เนื้อ อวัยวะ กับสารคัดหลั่งในร่างกายของสัตว์ที่ติดเชื้อ สำหรับการติดเชื้อจากคนสู่คนเกิดได้จากการสัมผัสกับเลือด หรือสารคัดหลั่งน้ำจากร่างกายของผู้ติดเชื้อโดยตรง การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน การถูกของมีคมที่มีการปนเปื้อนของเชื้อ นอกจากนี้การสัมผัสกับสิ่งที่ปนเปื้อนเชื้อ ก็อาจทำให้ผู้สัมผัสติดเชื้อได้เช่นกัน อันหนึ่ง ผู้สัมผัสโรคจะไม่สามารถแพร่เชื้อได้ ผู้ที่ติดเชื้อจะเริ่มแพร่เชื้อได้เมื่อมีอาการแล้ว อีโบลาในประเทศไทย โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาไม่แพร่เชื้อผ่านทางอากาศ เราสามารถนั่งบนรถ เครื่องบิน หรืออยู่ร่วมกับผู้ป่วยในห้องได้ โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาไม่แพร่เชื้อผ่านทางน้ำ โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาไม่แพร่เชื้อโดยการรับประทานอาหารร่วมกับผู้ป่วย หากจะพบผู้ป่วยในประเทศไทย ผู้ป่วยรายแรกจะเป็นผู้ป่วยที่เดินทางจากประเทศที่มีการระบาด การป้องกันโรคในระยะแรกนี้ จึงมุ่งเน้นการคัดกรองและติดตามอาการผู้เดินทางจากประเทศที่มีการระบาด ควบคู่ไปกับการเตรียมความพร้อมของสถานพยาบาล ให้สามารถรักษาผู้ป่วยได้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัย แม้ประเทศไทยจะมีความเสี่ยงที่จะพบการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาค่อนข้างต่ำ แต่กรมควบคุมโรคและกระทรวงสาธารณสุขก็มิได้นิ่งนอนใจ ได้พยายามและดำเนินการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อพยายามให้ประเทศไทยมีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดต่ำที่สุด ควรจำให้ดี โรคนี้ส่วนใหญ่ติดต่อโดยการสัมผัสทางเลือด น้ำลาย น้ำเหลือง ของผู้ป่วยที่มีอาการเท่านั้น ไม่ติดต่อทางอากาศ น้ำ และอาหาร หากมีข้อสงสัย สอบถามข้อมูล สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 ด้วยความปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข